สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับและทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับวันนี้มีพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์ครับเป็นรองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินซีมาร่วมรายการนะฮะสไตล์พี่แมวครับท่านผู้ชมเวลามาร่วมรายการนี้ก็จะมีอะไรที่ให้เราจำง่ายๆ ใช้คล่องๆนะฮะเอามานำเสนอลองผิดลองถูกมาแล้วนะฮะถ้าเผื่อว่าลองดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่อันนี้ อันนี้ไม่ได้ลองนะคะ เดี๋ยวจะล้มเหลวนะคะเพราะว่า
ฮะ อ๋อ ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าเจ็ดสาเหตุแห่งความล้มเหลวของผู้นำ
ฮะ อ้าวทำไมไม่เอาเจ็ดสาเหตุที่ทำให้ผู้นำประสบความสำเร็จล่ะพี่พี่จะไปมองสวนทางทำไมอ่ะ
ก็ถ้าควรจะรู้ความล้มเหลวนะ
ฮะ
ถ้าทำตามนี้ได้ก็เป็นความสำเร็จนะ
อ๋ออันนี้คือ
อ๋อนะ
to to avoid to avoid
ใช่ to avoid ต้องพูดภาษาอังกฤษถึงจะเข้าใจ
โอ้ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอ่ะเอามาดูเลยมาดูเลยฮะฮะ
นะคะ ทีนี้เราเราก็มาเราก็มาดูกันนะคะ อันนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
คนที่เขาเขียนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เขาเป็นเขาเป็น
อืม นักจิตวิทยาเหรอ
นักจิตวิทยานะคะ
psychologist อืมครับ
ใช่ค่ะเขาชื่ออะไรก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะ
อะไร
เขาชื่อวุก
อะไรนั่นอะ
โฮแกน and ไคเซอร์
โฮกัน ไคเซอร์
นะคะเขาก็เขียนไว้เมื่อปี
โอ้
สองพันแปด เนี่ยนะคะ
โอ้ครับครับครับ
ทีนี้เรามาดูว่าเขาบอกว่า
อ่ามาดูมาดูพี่
สาเหตุอันแรกเลยนะคะ
จ้ะจ้ะอ่าพี่แมวฮะอันนี้เริ่มเลยครับอะไรเนี่ย
ค่ะ เขาก็บอกว่า
ฮะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ two third ของ
ครับ
worker ทั้งหมดเนี่ย
สองในสามฮะ
ก็ สองในสามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย
อืม อืม
stressful เนี่ยภาษาไทยคือแบบว่า โอ้โหแบบเครียด
เครียด เครียดจัด
นะคะกับสิ่งที่ทำงานเนี่ยเพราะว่าอะไร
ฮะ ฮะ ครับผม
เพราะว่า นายเขาอะ
ฮะ <laughs>
ทำให้เขาเครียด นายที่เป็น immediate boss นะ อย่างเช่น
นายระดับกลาง
สมมติว่า คือไม่ใช่
ฮะ ไม่เลย
immediate line manager หมายความว่า
อ่า
immediate หมายความว่าอย่างยุ้ยเนี่ย
อ่า
report กับพี่แมวใช่ไหม
อ่า
พี่แมวสามารถจะกดดันยุ้ยทำให้ยุ้ยเครียด ไม่ใช่นายคนอื่นเลย
ไม่ใช่นายที่อยู่สูงขึ้นไปนั้นไม่ใช่ top ไม่ใช่
immediate
top
อ่าฮะ
อ๋อ
คือ
ฮะ
นายที่อยู่ติดกันเลยเนี่ยใช่ไหมคือแบบว่าพี่มาบีบี้ทุกวันบี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ฮะฮะ ครับครับ
ก็คือนายโฮแกนเนี่ยเป็นคนพูดเอาไว้
อ๋ออ่าให้ขึ้นชื่อซึ่งโฮเกนบอก
นะคะ นะคะ
แกคงเครียดอะแล้วเลยมาระบายออกในหนังสือ
<laughs> เขาบอกว่าเออเป็นเนี่ยมันเป็น
<laughs> นะอ่าต่อ ฮะ ครับ
มันเป็น บอส ตัวของบอสเอง หรือบอกว่าเพราะว่าไอ้ culture มันเปลี่ยนไปเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
อ่ะถ้าเราจะถกกันนิดนึงเพื่อให้ความเป็นธรรมนิดนึงตกลงโอเคละยอมรับแหละว่าความเครียดของพนักงานเครียดจัดเลยมาจากนาย
อืม
มันเป็นที่ตัวนายหรือมันเป็นที่วิถีปฏิบัติในทุกวันนี้ อืม
คือบางคนก็อยากจะทำให้เครียดเพื่อจะได้ทำงานให้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า
อืม ครับ
มันเป็นมันเป็นเอ่อ culture ของ culture culture ของสมัยใหม่หรือเปล่าว่าทุกคนเครียดกับงานนะแต่พี่แมวคิดว่า
อืม ฮะ อ่า อ่า มันดูจริงจังดีไงเป็นวัฒนธรรมที่ดูจริงจังเลย
ไม่ โอ้ไม่รู้สิพี่แมวก็พี่แมวก็คิดว่าถ้า
หรือเปล่า ฮะ
เอ่อบอสหงุดหงิด
อืม
เอ่อไม่ว่าจะสมัยใดสมัยไหนเนี่ยนะ
อืม นะฮะฮะ
มันก็ทำให้เอามาลงกับลูกน้องได้เหมือนกันนะ
ฮะ อื
อืม
ครับครับก็ก็อันไม่ใช่อ่ะงั้นเราเราลองมาดูมาดูกันต่อว่ายังไงครับ
นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าอันอันแรกเลยนะคะ
อ่าผมเราผมไปต่อเลยนะ
อันแรกเลยเขาบอกว่า
นี่ฮะ อืม
strict
hierarchy อืม
hierarchies หมายความว่าอะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
แน่นอนบอสอยู่ข้างบนสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างล่างก็เป็นแบบว่าลิ่วล้อกันเต็มไปหมดเลย แต่ทีนี้เรา
ครับ
expect ว่า
ฮะ
ผู้นำเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ข้างบนสุดเนี่ย
ฮะ ครับ
สามารถที่จะแบบว่า ตอบ ได้ทุกปัญหา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะตอบทุกปัญหาได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เพราะว่าจริง ๆ แล้ว knowledge หรือ
ฮะฮะ
experience หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
มัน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 ไปทั่วทั้งองค์กรใช่ไหม
มัน spread across ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้วแบบว่าเนี่ยเออแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
คนที่เป็นผู้ตามเนี่ยนะคะที่เขาบอกเนี่ย
ครับ ฮะ
เออก็จะแบบว่าเออเออ
อืม
อารมณ์แบบว่า upset น่ะ
น่ะ
นะคะไม่พึงพอใจ
ฮะ
เพราะว่าไอเดียของเขาเนี่ยถูกถูกเอ่อ ignore เพิกเฉยใช่ไหมฮะเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเราจะทำอะไรก็ตามยุ้ยสมมติว่าโอเค
ถูกเพิกเฉยถูกเพิกเฉยถูกเพิกเฉย ครับ ฮะ
เรามีโปรเจกต์อันหนึงนะคะ
จ้ะ
เอ่อแล้วเราบอกว่าเราอยากจะเอ่อเสนอโปรเจกต์อันเนี้ย
ครับ
นะคะขึ้นไปข้างให้ข้างบนตัดสินว่าเนี่ยเราทำอันนี้เนี่ย
อืม อืม ฮะ
จะทำให้บริษัทดีขึ้นอย่างนี้อย่างนี้
ครับผม
นะคะแต่นี่พอเราขึ้นไปเนี่ยกว่าจะขึ้นไปถึงเพราะมันมี
ครับ ฮะ
hierarchy เยอะมันมีขั้นเป็นตอน
น่ามันมีลำดับชั้นของการบังคับบัญชา
ใช่ นายของเราโดยตรงนะคะ
คำเนี้ยอ่า ฮะ
buy in กับเราแล้ว
ฮะ
พอถัดขึ้นไปนายของนาย
อ่า
ถัดขึ้นไปอีก
อ่า
นะคะก็อาจจะแบบว่า buy in แต่แบบว่าเออแบ่งเออยังไม่แน่ใจ
อ่า แบ่งรับแบ่งสู้อืม อ่าใช่
พอขึ้นไปถึงเอาขึ้นไปถึงข้างบน
ครับ
ข้างบนอาจจะแบบว่าไม่ตัดสินใจหรือแบบว่าคิดว่า
อ่า เราดูไปก่อน
มันมันมันมีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะเดี๋ยวก็แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อืมอะไรเงี้ยเนี่ยครับ ฮะ
ผลสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบว่าไอ้ไอ้ตัวตัว
ไอเดียที่อุตส่าห์เสนอขึ้นไป
เสนอขึ้นไป ซึ่งมันเป็นผลดีกับองค์กรเนี่ย
ก็
ก็ไม่ได้
อยู่แค่นั้น
อยู่แค่นั้น
อืม
นะคะเพราะว่าไอ้ hierarchy แต่จริงๆ
นี่เลยนี่เลย
แล้วเขาบอกว่าการที่มีขั้นเเขาเรียกว่าอะไรนะระดับ
ครับ ลำดับชั้น
ระดับชั้นบางทีบางคนก็ระดับมากเกินไป
ฮะ
บางทีก็มี flat มากเกินไป
ครับ
flat organization หมายความว่าอย่างพี่แมวเนี่ยเป็นนายปุ๊บเนี่ยทุกคนเป็น
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
department ถัดจากพี่แมวหมดเลย
ครับผมคือเป็นเป็นเขาเรียกเป็นแนวราบไม่ใช่เป็นแนวตั้งละ
แนวราบ ใช่ใช่
แนวแนวตั้งก็ไม่ดีตรงที่มันโหกว่าจะไต่ขึ้นไปถึงแต่ไอแน่วราบเนี่ยก็คือมันเท่ากันไปหมดเลย
ใช ใช่แต่คนที่จะเป็นแนวราบ
นะฮะ ฮะ
แต่พี่แมวก็ชอบใน flat organization บ้างเหมือนกันนะคะถ้าเราระยะแรกที่เราจะ
ฮะ อ๋อ อ่าฮะฮะ
groom คน
อ่า
อย่างสมมติว่าพี่แมวเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า
ฮะ
ดูแลฝ่ายขาย
อ่า
ดูแลฝ่าย marketing ได้
ฮะ
ดูแลฝ่ายเอ่อ call center ได้
อ่าอ่า
เราเองเนี่ยต้องสอนเด็ก สมมติว่ามันมีมันมี
ฮะ
gap ห่างกันเยอะ
ฮะฮะ
ใช่ไหมเราทำเป็น
ฮะ
flat organization พอเราสอนเขาเสร็จเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า ฮะ
เราเอามารวมกันยุ้ยเข้าใจไหม
อ๋อไออันนี้มันก็มันก็ดีเหมือนกันนะอ่า
ใช่ไหมเพราะเราได้สอนเขาแล้วไง
ครับผมครับ
นะแต่นี่มันก็ลำบากว่าอ้าวพอรวมกันแล้วแต่ก่อนนี่มัน report ได้กับเราเนอะแต่อยู่ดีอันนี้คนนี้ไป
ใช่ใช่
under คนนั้นแต่เราขึ้นอยู่กับการอธิบายให้เขาฟังว่าเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
job weight เนี่ยมันเป็นยังไง
ฮะ บางทีการแฟลตก่อนมันอาจจะดีกว่านะพี่แมวนะ
ใช่เพราะเราได้เราได้ groom เราได้
นะฮะตัดเรื่อง hierarchy ไป
groom เขาได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่า
ใช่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 
flat มากเกินไปนะคะ
ไปตลอดเวลาก็ไม่ไหวนะครับนะครับอันนี้อันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะฮะเราเราพยายามสะท้อนปัญหาให้เห็น
ใช่ใช่ นะคะอันที่หนึ่งก็คือแบบว่ามันมี ค่ะ
นะครับว่าเป็นยังไงเรามาดูที่สองฮะ
ก็เลยบอกว่าพอมันพอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันมีขั้นตอนเยอะกว่าจะไปถึงนายเราได้เนี่ยนะคะ
ครับ อ่า อ่า ใช่ครับมี hierarchy เยอะ
มันมีตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง C ซีสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
นะคะมันกว่าจะไปถึงซีสิบเอ็ด
<laughs> โอ้ไม่ไหว
เนี่ยนะคะ
ไม่ไหว
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าแล้วก็
ฮะ ฮะ
นายก็ไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ในสิ่งที่
ใช่
follower ที่จะทำเนี่ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยกลายว่า
ฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แบบว่า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ make decision
คือไม่ตัดสินใจ
ไม่ตัดสินใจ
การตัดสินใจแย่ ฮะเนี่ยอันนี้ก็สองเนี่ยนะครับนะฮะ
ใช่ นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้ไอ้ตัวตัว
ฮะ
เอ่อเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะทำ เขาเขาไม่ตัดสินใจ
ครับ
นะมีเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าท่านตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะทำให้เขาเสียเก้าอี้ไปนะยุ้ย
ฮะ อ่า
มีคนเยอะมากเลยที่เป็น leader แต่ไม่ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นจริงๆเขาไม่เป็น
ฮะ
leader เขาเป็นแค่หัวหน้า เนอะเขาตัดสินใจไม่ได้เพราะเขารับไม่ไม่ยอมรับความชอบ
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
นะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าควรจะทำแบบไหน ถ้าไม่ตัดสินใจเขาเรียกว่าเอ่อ
ครับ
participation เนี่ย participatory
ครับผม
strategy หมายความว่าเอาคนมา
ฮะ
participate ด้วยกันแล้วถามว่ายุ้ยคิดว่ายังไง
ครับ
ยุ้ยคิดว่ายังไง แต่พี่มาเป็น facilitator คอยฟังอยู่นะคะ
ฮะ
เสียงส่วนใหญ่คุณจะทำไง
ครับ
แล้วเราต้องตัดสินใจ
ครับ อืมอันนี้มันเหมือน brainstorm แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเรานั่งฟังแล้วเราก็เออคุณว่าอย่างนี้คุณว่าอย่างนี้ไอ้คุณอยู่หน้างานมาคุณอาจจะรู้ว่าปัญหาตรงนี้มันอาจจะทำไม่ได้คนนี้อยู่ตรงนี้เออทำได้พี่มันมีช่องทาง
อืม อืม มันจะได้ มันจะได้ตัดสินใจกันสักทีหนึ่ง
อันนี้มันเป็นการ spread responsibility คือเอากระจายความรับผิดชอบไปร่วมๆกันแต่ทุกคนเนี่ยมองหาหรือมองเห็นจุดโหว่ด้วยกันแล้วมาทำมันก็จะดีกว่า
คือจริง ๆ มันไม่ได้มันมันก็ไม่ใช่ถึงกับว่า
การตัดสินใจก็ดีขึ้น
spread responsibility แต่ว่า
ครับ
เราเปิดใจรับฟังใช่ไหมฮะเออในเมื่อ
ครับ
top เอ่อเอ่อ bottom up กับ top down แล้วมาเจอกัน
ครับ
แล้วมาดูซิว่าเราจะตัดสินใจยังไง
ครับ อืม
นะคะเพื่อเราจะได้ บรรลุ
ครับ
จุดหมายปลายทางไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นในมันก็เลยดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าบางบางครั้งเนี่ย
ฮะ ฮะ
ทั้งข้างบนเนี่ยไม่ยอมตัดสินใจ
ครับ
นะคะ
ฮะ
อันต่อไปนะคะ
อันต่อไปครับดูอันที่สามครับ
เขาก็บอกว่า เอ่อ
นี่ฮะ อืม
มันมี gap มาดิ
ครับ
การที่เขาได้รับเงินเดือนเยอะๆอ่ะ
ครับ
ยุ้ยรู้ไหมว่า
ฮะ
บางทีพี่เราก็ตกใจเหมือนกันนะสมมุติว่า
อ่า ว่า
คนที่เป็น leaders เนี่ยสมมุตินะเขาได้เงินเดือนล้านหนึ่งสมมุตินะ
จ้ะ อืม ครับครับ
แล้วคนที่ถัดมาจากเขาเนี่ย
อืม
ได้เงินเดือนแบบ
อืม
สองแสนน่ะ
โอ้โหห่างกันแปดแสน
ห่างกันแปดแสนเนี่ยมันห่างกันเยอะไหม
อืม อืมอืม ฮะมาก
ไอ้ไอ้คนที่ได้รับเยอะเนี่ย
สี่เท่าฮะ
ไอ้คนที่ได้รับเยอะเนี่ยมันนึกว่ามันเป็น
ฮะ
God ไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
มันนึกว่ามันเป็นพระเจ้าไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันได้เยอะกว่าคนนี้มากอ่ะนะ
อ่าอ่า
มันแบบมีช่องห่างเยอะมากเลย
อ่า
แล้วโบนัสเนี่ยนะคะอย่างที่ต่างประเทศเนี่ยบางทีโอ้โหมันได้รับกันแบบสิบห้าเดือนนะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ยี่สิบสี่เดือนคือสองปีอย่างเงี้ยนะฮะ
ยี่สิบเดือนนะ ยี่สิบโอ้โห
เราก็เคยเราก็ไม่ใช่ย่อยนะเราเคยมีสามสิบหกเดือนมีสี่สิบเดือนนะ ตอนยุคสมัยมีมนุษย์ทองคำกันน่ะไอตอนตลาดหุ้นบูมๆไง
โอ้ อ๋อพี่แมวอาจจะเกิดไม่ทันมั้ง
วันนี้ธนกิจบูมๆอะไรพี่แมวเกิดไม่ทันเลยผมยังเกรงว่าพี่แมวจะไปรับกับเขาด้วยเหมือนกันนั่นนะ
แต่พี่แต่พี่แต่พี่แมวไม่ได้รับนะเพราะว่าเขาเนี่ยมันมันมี gap เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
ฮะ ครับ
God like status
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาก็ก็เงินเงินเดือนมันมันอะไรเขาเรียก
นะ
status มันมาตามเงินเดือนไง
ใช่
อ่านี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งเลยฮะ
ทีนี้แบบว่าเขาก็เลยแบบว่าเขาก็เลยคิดว่าเนี่ยเขาเนี่ยเออเออเขามีทุกอย่างเขาได้เขาเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ตัดสินใจใช่ไหมเขาก็มี
ครับ ครับ ครับ
answer ทั้งหมดเลยเนี่ย
มีทุกคำตอบให้
ทุกคำตอบให้
ครับ
แล้วบางทีเขาก็เลย treat ไอ้ตัว employee เนี่ย
ครับ
ไม่ไม่แฟร์
ฮะก็คือ
ใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างจริงๆพี่แมวคิดว่า gap เนี่ยมันห่างเกินไปก็ไม่ดีนะเพราะว่าเราพอไอ้เงินเดือนเนี่ยมันเท่ากับแสดงถึงความสามารถเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
competency ของคน เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้
ครับ
gap เนี่ยมันแสดงว่าเราคนที่ถัดจากเราไปเนี่ย
อืม
เงินเดือนมันห่างกันขนาดนี้เนี่ยแสดงว่า
ครับ
competency เนี่ยมันไม่ถึง เราจะต้องเอาคนที่มาใกล้เคียงกัน
ครับ ฮะ
นะเพื่อจะได้ทำให้
ฮะ
balance ส่วนนี้ได้
ครับ
อย่างสมมติว่าคนแรกได้ล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
คนที่สองเนี่ยอาจจะได้สักเจ็ดแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใกล้เคียงแสดงว่ามันมีมันมีความสามารถ
อืม ก็ยังยังฟังดูดีกว่า ครับ
ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับโอ้โหไม่งั้นไม่งั้นนี่มันคืออะไรก็ไม่ทราบเลย
นะคะ อันนี้อันนี้สั่งอะไรก็ได้แสดงว่าแสดงว่ามันวุฒิภาวะวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรมันห่างกันเยอะเกินไป
นะฮะ โอ้โหทุกอย่างหมดเลยทุกอย่างหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเราพักโฆษณากันตรงนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับแล้วก็กลับมาชม
ค่ะ นะคะ
INSEE Insight กันต่อยังมีอีกอีกสี่ข้อนะฮะนี่เพิ่งแค่สาม สามข้อที่ไม่ควรทำทำแล้วล้มเหลวแน่ๆนะครับผ่านไปสามแล้วเดี๋ยวดูสี่ ห้า หก เจ็ดกันต่อสักครู่ครับ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาแรกครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อครับท่านผู้ชมครับกำลังอยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินซีกับเจ็ดอย่างที่ไม่ควรทำ นะฮะคือถ้าทำแล้วล้มเหลวของผู้นำนะวันนี้วันนี้มาอีกแบบหนึ่งนะครับปกติเราบอกว่าถ้าทำเจ็ดอย่างต่อไปนี้สำเร็จแต่นี่ไม่เอาละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าทำเจ็ดอย่างต่อไปนี้เจ๊ง <laughs> คืออันที่หนึ่งนี่ในองค์กรอย่าให้มันมี hierarchy มากเกินไป
มากเกินไป
ลำดับชั้นของการบังคับบัญชาถ้ามันมากเกินไป
ใช่ทำให้
บ้าเลย
แล้วก็อันที่สองก็คือการตัดสินใจใช่ไหม
ฮะ ครับ อ่ากระบวนการตัดสินใจ
เพราะว่ามันมันกว่าจะเอ่อ
อืม ฮะ
communication กว่ามันจะ flow ขึ้นไป
ครับครับ
ใช่ไหมคะมันมี hierarchy เยอะ
มันก็ช้าอยู่แล้ว
ใช่มันก็ใช้อยู่แล้วแล้วก็แล้ว leader เนี่ยบางครั้งบางคนยังไม่ตัดสินใจอีก
ขึ้นไปถึง ฮะ ฮะ
นะคะแต่เราบอกว่าไม่ควรจะทำแบบนั้นก็ควรจะทำเป็นแบบว่าเอาคนมา
ยังประวิงเวลาอีก
มารวมรวมกันนะคะเอ่อคนที่เป็นโปรเจกต์เนี่ยแล้วมาบอกว่า
อ่า อ่า อ่าแล้วก็ฟังความเห็นเขา
ฟังความเห็นของเขาแล้วให้ตัดสินใจก็คือแบบว่าเอ่อ
อ่า
bottom up ด้วยนะคะอันที่สามก็คือ
อ่า นะครับ อันที่สามเมื่อกี้นี้
ก็คือการที่แบบว่าเอ่อเงินเดือน
ครับ
นะคะมันต่างแตกต่างกันมากจริงๆก็เพราะเงินเดือนเนี่ย
อืม
มันมันขึ้นอยู่กับ competency ของคนใช่ไหม
ครับขีดความสามารถของคน
ความคิดความสามความสามารถแล้วก็วุฒิเอ่อวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรก็ตามถ้ามันห่างกันมากเนี่ยคนนี้มันก็นึกว่าโอ้โหฉันได้เพย์ขนาดนี้คนที่สองเนี่ยแสดงว่าฉันสั่งอะไรก็ได้นะคะเป็นมนุษย์ทองคำ
ฮะ หมดอะหมดเลย ครับผม ฮะ ครับแล้วก็งั้นก็จะเกิดเอ่อหรือหรือเป็นไม่ฮะหรืออย่างที่พี่แมวใช้คำ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
God like
God like
คือเป็นเป็นพระเจ้าไปแล้วเพราะฉะนั้นจะชี้เป็นชี้ตายจะสั่งมันจะยุติธรรมไม่ยุติธรรมหรือจะไม่ให้ลูกน้องเอ่ยปากเถียงเลยอ่ะอ่ะอ่ะอย่าพูดนะแกเงินเดือนเท่าไหร่ฉันเท่าไหร่ไอ้นี่ก็เรียบร้อยแล้วเจ๊งอีกเหมือนกันนี่สามอย่างละไม่ควรทำทำแล้ว fail แน่นอน
ใช่ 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 นะคะ ค่ะค่ะ ครั้งต่อไปนะคะอันต่อไปนะคะ
ต่อเลยครับอันที่สี่ครับผมกดนะมาแล้วครับ
ก็คือแบบว่า
ฮะ
คือ leaders เนี่ยมันก็จะบอกว่าต้อง
อืม
leader ต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมยุ้ย
ครับผมฮะ
ไอ้แพ็กเกจของ leader เนี่ยจะต้องเป็นคนยังไงบ้างต้องมีอะไรบ้างใช่ไหม
ฮะ ครับ อ่า
สมมุติว่าจะต้องมีถูกคาดหมายว่าต้องมี
คือถูกคาดหมายอ่ะถูกคาดหมาย อ่า
ต้องมีอะไร integrity
อืมโอ้ต้องต้องซื่อสัตย์สุดๆนะพี่แมว
มี จะมีจริยธรรม
จริยธรรมนะฮะครับผม
ใช่ไหมฮะ มีมีเอ่อ
persistence ก็คืออะไร
คือความความมุ่งมั่น
กัดไม่ปล่อยฮะอ่าฮะครับ
นะคะ แล้วก็มี
อืม
มีอะไรอีก
humility
อ่า
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ความละอายใช่ไหมความละอายต่อการทำไม่ดีแอบทำอะไรมุบมิบทำชั่วทำไม่ดีเนี่ยนะ
ใช่ รู้รู้รู้ผิดชอบชั่วดี
เออครับครับครับนะฮะฮะฮะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอ่อ competency ความความสามารถนะคะ
competence ครับผมฮะ
แล้วก็จะต้อง
decisiveness ฮะ
อ่า
เรื่องเรื่องความสามารถในการตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจ
โอ
นะคะแต่นี่มันเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยยุ้ยคิดว่าเอ่อคนส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ทั้งหมดทุกคนไหม
้ ครับผม <laughs> โอ้โห ไม่ง่ายพี่แมว
เนอะ
และอันสุดท้ายนี่ยังบอกว่าต้องสามารถที่จะ inspire คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานทั้งทีม
ใช่ บางคนเนี่ยนะมีหลายอย่างแต่สร้าง
อืม
inspire ไม่ได้ communication fail
ไม่ได้ อ่าใช่นี่เนี่ยอันนี้เจ๊งเลย
บางคนนี่ไม่สามารถที่จะทำให้แบบทุกคนเนี่ย
ครับ
ร่วมกับเดินไปกับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าคนที่เดินคนที่เป็น
ครับผม
follower เนี่ยฮะคนที่เป็นอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยก็เลยบอกว่า
ครับ ฮะ
disappoint เนี่ยก็เลยแบบว่า
ผิดหวังผิดหวัง
ผิดหวัง เพราะว่าคนที่มันมีไม่ครบอ่ะมันมองแล้วมันยังไม่เป็น
แต่ ครับ
leader ที่แบบว่าเราแบบที่เราใจนึก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะอันนั้นก็หนึ่งอันนะคะก็คือข้อสี่
ฮะฮะนี่นี่คือความคาดหมายนะคือความคาดหมายแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันนั่นไม่ได้แต่คุณต้องเข้าใจครับว่าลูกน้องคุณผู้ใต้บังคับบัญชาคุณเขามีความคาดหมายกับคุณสูง
ใช่ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นแม้คุณไม่มี standard เนี่ยนะไม่ได้ทั้ง full set คุณต้องพยายามมีให้มากที่สุดนิดนึงถ้าคุณไม่มีเลยสักข้อหนึ่งเจ๊ง
ใช่ แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเรียนกันก็คือหมายความว่าถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราขาดอะไร
ครับ
สมมติว่าเราเป็นคนที่
ฮะ
communication ไม่ดีเรารู้สึกว่าเราขาดอะไรเราก็ไปเติมเต็ม
ฮะ ครับ
แต่ส่วนใหญ่
ครับ
leader ทั้งหมดที่เขาคิดว่าเป็นตัวเขาเก่งๆแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็น
อ่า อ่าอ่าเขาก็จะไม่เติม
มันมันมันหาไม่มัน
อ่า
มันมันปิดกั้นตั้งแต่แรกแล้วว่าเพราะนึกว่าตัวเองเก่งแล้วไง
อ่า ใช่ ใช่ไงใช่ครับเขาจะไม่เหมือนพี่อะครับเออคอร์สมีคอร์สก็ไปเรียนไอ้นู่นว่างก็ไปให้บินไปสามสี่เดือนก็ไป
นะคะเพราะฉะนั้น ยุยุ ยุ ยุไม่ไม่ต้องชม
เอ่ออันนี้อันนี้คือคือเติมไม่เต็มสักทีหนึ่ง
ไม่ เออเออแบบว่าโง่ไง
<laughs> อะไร
เออเขาก็เลยต้องส่งไปเรียนบ่อยๆนะคะข้อห้าข้อห้าแล้วกัน
โอ้ไปแล้ว โอ้โหเนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยรุ่งอ่ะรีบเปลี่ยนเลยดูเขินเขิน
ข้อห้านะคะ
<laughs> เอามาดูข้อห้าครับฮะ
ข้อข้อห้าเขาอันนี้ก็แบบว่าเขาบอกว่า
อ่าอันนี้อะไรเนี่ย
climb the greasy pole หมายความว่าเหมือนกับเสาต้นเนี้ยมันทาจระบีเอาไว้เนอะ
อืม อืม อ่าหรือฐานน้ำมัน
ทาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันลื่น
มันลื่นมันจะขึ้นไปเดี๋ยวมันก็ไหลลงมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่า
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เขาอันนี้มันอาจจะเป็นแสลงนะ
อ่าผมก็ว่างั้นน่ะ
ก็เลยบอกว่าเออมันแบบว่าไอ้ตัวบอสเนี่ยนะคะ
ถ้านายดี
ถ้า ถ้านายเนี่ยมาดีกับเรา
อ่า
อย่างเช่นแบบว่าพี่แมวเนี่ย
อ่า
ไปดีกับลูกน้องเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ถือว่าเป็นโบนัสของลูกน้องแล้วกันเพราะจริงๆปกติพี่แมวต้องดีกับ
ใช่ใช่ใช่
ดีกับนายของพี่แมว
อ่า ถูก
ถึงต้อง
stakeholder อ่า shareholder
ใช่ไม่ใช่พี่แมวต้องแบบ manage up
เอา manage up อ่าโอเค
แทนที่จะ manage peer หรือ manage down เนี่ย
อ่าอ่าครับครับอ่า
ไม่ดีใช่ไหมแต่พี่จริงๆพี่แมวเนี่ย
อ่า
manage up ไม่เก่ง
ครับ
อย่างตัวพี่แมวเองเนี่ย
อ่า
นะ
นายไม่ชอบ
ยุยอย่าพูดแบบนี้ ไม่จริง
<laughs> แต่ว่าลูกน้องรักเป็นว่าเลย
ยุยอย่ามาขำแบบนี้นะไม่จริงอะค่ะคือจริงจริงๆแล้วเนี่ยพี่แมวอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ไม่เจาะแจ๊ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แมวก็
<laughs> ครับ ฮะ อ่า
manage จริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนเนี่ยต้อง manage up อันนั้นเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแต่
ครับ ฮะ ครับ อ่า
จริงๆแล้วสำคัญที่สุดคือเราต้อง manage ลูกน้องเรา
อ่า
เราประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะว่าลูกน้องทำให้เราประสบความสำเร็จแต่คนลืมนึก
ใช่ ใช่
คนลืมนึกอย่างตอนนี้นะคะจะมีการเลื่อนตำแหน่งอะไรกันเยอะๆเนี่ยก็
ฮะ อืม
manage up กันใหญ่เลย
อืมครับ
นะคะมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำดีแล้วนะ
นะ
เราต้องประสบความสำเร็จ
อืม
แต่อาจจะยากหน่อย
ครับ ครับดูดูรายละเอียดในข้อนี้นิดหนึ่งนะครับก็อย่างที่พี่แมวบอกอันแรกนะถ้านายดีก็ถือเป็นโบนัสเลย
นะคะ อืม
นะครับนะแต่ว่าเออมันก็ นะคือ
เขาก็เขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไปไป
นะ
try to impress boss ของเขาเองเพราะว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะใน
คือ บอสก็ไปไปไปทำประทับใจให้บอสที่เหนือกว่า
ใช่
ครับ
ในหนึ่งองค์กรเนี่ยจริงๆแล้วมีบอสเจ้าของบางทีก็มีคนเดียวนะคะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ก็ไอ้ตัวนี้นะคะมันก็เลยทำให้ให้แบบว่าคนคนที่เป็น ลูกจ้างทั่วๆไปอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะคะ follower เนี่ย
ฮะ ฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าแหมมันมันห่อเหี่ยวนะเขาไม่เคยเห็นมา
ครับ
nice กับเราเลย
dis disaffection นะครั่บครับอ่ะพี่แมวต้องพักอีกทีละแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้อที่เหลือหกกับเจ็ดนะครับอ่ะพักอีกสักครู่หนึ่งครับ
ใช นะคะ ใช่ค่ะ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby.
Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ มีต้นไม้เสมอ
the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่คุยกับพี่แมวอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเจ็ดอย่างที่ถ้าเผื่อทำแล้วล้มเหลวแน่ๆ
อืม
นะครับเจ็ดอย่างนี้ถ้าทำแล้วล้มเหลวแน่ๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ครบเจ็ดก่อน แล้วถ้าเวลามีพอแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทบทวนรวดเดียวนะครับอ่าขอมาดูข้อหกเลยครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาสรุป ใช่ค่ะ ค่ะ ข้อหกนะคะก็คือ
ฮะ
alienation นะคะก็คือเอเลี่ยนนี่แหละ
อืม เอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะคะ
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
ก็คือแบบว่า
ฮะ
คือสมมุติว่าเอ่อ leaders เนี่ยนะคะ
ฮะ
เอ่อแบบว่า เอ่อ ไม่ได้ เราเนี่ย
อืม
โอ้ยเราอยากคิดว่า leader เป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเราเรา end up เนี่ยส่วนใหญ่เราเป็น
ครับ
follower จริงไหม
คือ เอ่อคือมันดูเหมือนกับว่าจะจะเป็นคนที่พิเศษกว่าแตกต่างกว่าเก่งกว่าเรียนรู้มากกว่าแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างจากลูกน้องเลยนะ
ไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยุ้ยตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะมีนายของนาย
อืม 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 ฮะ
เขาก็เป็น follower ด้วยเหมือนกันแต่นี้การที่แบบว่า
ครับ ฮะ
เขาไม่ได้เป็นแบบว่า leader จริงๆ
ครับ
ที่เขาควรจะต้องเป็นเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเนี่ยโอ้โหคิดว่า leader ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในองค์กรหนึ่งองค์กรเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่มันเป็น follower ทั้งนั้นน่ะ
เออใช่เพราะจริงๆแล้วมันก็ต้องมีมีมี leader อยู่คนเดียวคือตัวตัวตัว
ใช่แต่เราไป study ไม่เคยเลยนะคะไม่มีหนังสืออันไหนมาเขียนเกี่ยวว่าการทำงานให้มีประสิทธิภาพจะต้องเป็นแบบไหน
top สุด เออ อ๋อ อ่าฮะ ครับ
เพราะเป็นพนักงานทั่วไปแต่มีเขียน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 เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
leader เยอะมาก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
ฮะ
ทำให้แบบว่า
ฮะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันสร้างความแตกต่างว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็น follower เป็นยังไงนั่นก็อีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าโอเคคนนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
leader เนี่ยแตกต่างกับเราไหมเขาเป็นเอเลี่ยนหรือเราเป็นเอเลี่ยนกันแน่ นะคะแต่ปัญหาที่สุด
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นมนุษย์คนละพันธุ์น่ะนะคะ
ฮะ ครับ
ทีนี้ปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ยทำไงเนี่ยไม่ว่าจะความแตกต่างเนี่ย
ฮะ ฮะ
ทำไมเราก็อยากไปตามคนที่เขาเหมือนเรา
ครับ
จริงไหมคนที่เราคิดว่าเราชื่นชอบชื่นชมแล้วก็คนที่เป็น
ฮะ
leaders
อืม
ทำไม
อืม
ทำไมเราไปไปตามคนอื่นนะ
ครับ
เพราะเขาไม่ believe แล้วเพราะมันมีความแตกต่างอ่ะ
ครับ
เราจะให้มนุษย์ต่างดาวมาตามเราเหรอหรือเราไปตามมนุษย์ต่างดาวเหรอเราก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราควรจะเป็น
อืม ฮะ อ่า ฮะ ฮะ อ่าฮะ ฮะ
มนุษย์พันธุ์เดียวกันนะ
ฮะฮะ
คือแบบว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องเข้าใจ follower ด้วย
ฮะ
as a leaders เราก็ต้องเข้าใจ follower ด้วย
ครับ
อันนั้นต่างหากนะคะคืออย่าให้มีความแตกต่างกัน
อ๋อเลยเอา alienation มาอย่างนั้นอย่างนั้นข้อนี้มันต้องต่อกันกับอันนี้พี่แมว
นะคะ ใช่ ใช่
อ่าเพราะมันเป็นเรื่องความต่อเนื่องกันอื
เขาก็ ใช่ ก็แบบว่าไอ้
Psychology
psychology ของ follower
of followership
ใช่ก็คือหมายความว่าถ้ามันเกิดความแตกต่างกันเมื่อไหร่เนี่ยนะคะมันก็จะ
ครับ ครับ
develop ความมันก็จะทำให้เกิด
ก่อให้เกิดความรู้สึกแปลกแยกไม่เป็นไม่เป็น่เผ่าพันธุ์เดียวกัน
ที่ ใช ใช่
อ่าฮะ
นะคะเราเองเนี่ยเห็นไหมฮะคนหนึ่งเป็นมือเอเลี่ยนนะ
ฮะ ครับ เออใช่ใช่ใช่
นะคะก็คือ
ฮะกับมือคน
มันก็จะไม่ motivate ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เกิด
อ๋อ
job ไม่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 น่าสนใจนะคะเราไม่อยากทำอย่างพี่แมวเนี่ยอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย
ฮะ ฮะ
พี่แมวเนี่ยต้องนึกเสมอว่า
ครับ อืม
เวลาทุกครั้งที่ลูกน้องมาไม่ใช่ว่าพี่แมวเป็น leader ที่ดีนะคะแต่พี่แมวคิดว่าพี่แมวเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากหนึ่งพี่แมวไม่ได้เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาก
ครับ
ไม่ได้เป็นคนที่
อืม
ที่ทำอะไรแต่พี่แมวเป็นคนที่ทำงาน as a team
ครับ
แล้วแมวก็ไม่เคยเอาเอาผลงานของลูกน้องมา เวลาพูดถึงอะไร
มามาเป็นของเราคนเดียว
ก็ไม่ไม่เป็น I เป็น
ไม่มี
we
ครับ
นะคะเวลาสั่งให้ลูกน้องทำอะไรก็ต้องขอขอบคุณเขาอะไรด้วยแล้วก็เขาเก่งกว่าเรานะคะ
ครับ ครับครับ
ถ้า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 เราแค่เราแค่ออเคสตราให้เขาได้เองว่าคนนี้ทำไม่นู่นคนนี้อะไรเงี้ยเราทำด้วยกันแล้วไปใช่ให้
ฮะ ครับผม ครับ ที่เหมือนเป็น conductor แต่ว่าสำเร็จทั้งทีมด้วยกัน
ให้สังเร็จด้วยทีมด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสร้างความแตกต่างกับเขาว่าเราเนี่ยเป็น
พร้อมกันอ๋อเข้าใจเข้าใจ ฮะฮะ
boss ตลอดเวลา
ครับ
นะคะ
ครับ
เราต้องเป็นทีมเดียวกันเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
เราถึงจะไปทำงานด้วยกันได้แล้วเกิดให้เกิดเอ่อ
ฮะ
job satisfaction มากที่สุด
ครับผมครับผมเพราะไม่งั้น
อันนี้ค่ะเจ็ดเจ็ดข้อทั้งหมดในยุ้ยมันสรุปออกมาได้ว่าจริง
ครับ ฮะ
ๆ แล้วเนี่ยพี่แมวอยากให้เห็นว่า leaders เนี่ย
อืม ฮะ
นะคะที่ที่ไม่ควรจะล้มเหลวเนี่ยนะคะก็หมายความว่าจะต้องแบบว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็น
ฮะ
follower นะยุ้ยแล้วเราก็ต้องทำงานไปพร้อมกันทำงานคนเดียวกับทำงานเป็นทีมเนี่ย
อืมอืมอืม ฮะ มีอะไรก็พูดกันครับ ครับ
มันจะมีความแข็งแกร่งต่างกันนะยุ้ย
แน่นอนแน่นอนนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้ามันไม่มีซึ่งไอ้เรื่องที่พี่แมวบอกเนี่ย
ค่ะ
alienation เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะฮะการ motivate กันสร้างแรงบันดาลใจจูงใจให้ทำอะไรซึ่งกันและกัน
มันเป็นทีมเดียวกันน่ะ
สร้างผลผลิตออกมาร่วมกันเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้
โอ้โห
ความพึงพอใจในงานมันก็จะเกิด
มันจะยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าแทนที่จะแทนที่จะทำงานคนเดียวนะคะ
นะฮะมี เจ เอสอืม ครับ ครับ นะฮะอ่ะ
อันนั้นก็คือเจ็ดข้อฝากเอาไว้
อ่าได้ครับทวนไม่ทันแล้วครับเวลาหมดพอดีเอาเป็นว่ามีทั้งหมด เจ็ด ข้อตามนี้กันแล้วกันนะครับถ้าถ้าทำไอ้ใน
ค่ะ
เจ็ด ข้อนี้ล้มเหลว ถ้าไม่ทำสำเร็จเอางี้แล้วกันนะฮะอ่ะวันนี้ก็นำเสนอฝากท่านผู้ชมตามนี้ก่อนเวลาหมดพอดีครับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ